เอาละครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผม Modsunk channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับทำ อินโทร นะครับแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ 100% เลยเช่นกันนะครับ โดยลิงก์โหลดโปรแกรมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นี้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นวิธีการทำได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณนะครับดับเบิลคลิกที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ ที่ผมคลุมแท็บไว้นะ หรือใครจะทำตามผมก็ได้นะครับ ก็คือคลุมแท็บแล้วคลิกขวานะครับ เสร็จแล้วกด Copy ครับ หลังจากนั้นให้คุณเปิดนะครับ ทางด้านของ Google Chrome Internet Explorer หรือ Firefox ก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีเนาะเสร็จแล้วก็ให้มาที่ช่อง Search ตรง cursor กะพริบตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาทีครับ แล้วเลือกคำว่าวางหรือ Paste นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากด Enter ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ทำตามผมนะก็ พอกดดับเบิลคลิกมา มันก็จะมาพบที่หน้าต่าง ตรงนี้นะครับ อ่านว่า เพนโซดนะครับ ถ้าผมอ่านผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คุณเลือกเลยครับว่าคุณต้องการ intro แบบไหนนะ เลือกดูเลย นี่ครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาดูได้อีกนะครับ มีเยอะมากมาย ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ เมื่อคุณทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีอีกเยอะเลยนะครับ นะฮะเสร็จแล้วพอคุณเลือกเสร็จแล้วให้คุณมากดที่ Open in Clip Maker นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า รูปเล่นมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะ ใส่ชื่อของเราเข้าไปนะครับเสร็จแล้วคุณกดที่ดวงตาตรงนี้ครับ ให้มันขึ้นสีแดงนะ เสร็จแล้วกด Play ครับตรงนี้นะ โอ้ใช้ได้เลยใช่ไหมครับให้เราเลื่อนกลับมานะครับ เสร็จแล้วครับเมื่อคุณได้ Object นะครับ หรือชิ้นงานนะครับ ตัวนี้นะ เสร็จแล้วครับ ให้คุณมาตรงนี้ครับ นี่รูปกล่องนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดตรงคำว่า Object นะครับ ตรงนี้นะหกเหลี่ยมนะ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วครับให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา นี่ครับ มาเจอตรงนี้นี่ your name ครับนี่ your name ครับ ให้คุณนะครับกดคลิกหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วครับให้คุณทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ ของผมเอาเป็นชื่อช่องแล้วกันเนาะ เมื่อคุณทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ คุณจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับนี่ฮะเปลี่ยนสีจะเอาสีอะไรดี สีน้ำเงินไหม สีน้ำเงินไหมมันจะเข้ากันไหม กดชูสโอ้โห น้ำเงินปัดเลย <laughs> สีอะไรดี สีแดง กดชุดครับ ทำมือน่ากลัวเหลือเกิน เป็นน้ำเงินแล้วกันนะฮะน้ำเงินอ่อนๆหน่อยเนาะ ประมาณนี้ครับเสร็จแล้ว ตรงนี้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้นะหรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วก็มีลูกเล่นอีกมากมายเนาะลองมาเล่นได้นะครับผมจะสอนโหลดคร่าวๆนะเสร็จแล้วครับให้คุณนะครับทำการกด ที่คำว่า name ครับ เสร็จแล้วก็ให้คุณ เปลี่ยนชื่อตรงช่องนี้ครับ เสร็จแล้วครับให้คุณนะครับถ้าคุณไม่ต้องการเปลี่ยนสีครับให้คุณกดที่โล่งตรงไหนก็ได้ครับเนี่ยในแถบนี้นะครับเนี่ยกดหนึ่งทีครับ น้ำเงินกับสีขาวเหรอตัดกันไหมอ่ะ ไม่แน่ใจถ้าน้ำเงินแดงอ่ะ โอ้โหน่าเกลียดเลย <laughs> น้ำเงินม่วงอ่ะ โอ้โห ต้องเป็นน้ำเงินขาวจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับเมื่อคุณทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วให้คุณมากดดูผลงานได้โดยการกดที่ตาครับรูปตาเสร็จแล้วกด play ครับ โอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ไปปรับลูกเล่นได้นะครับนะฮะไปปรับสีปรับอะไรนะครับอันนี้ผมสอนโหลดคร่าวๆนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับเมื่อคุณทำการสมมติคุณ ตกลงเลือกได้แล้วนะครับให้คุณทำการกดที่ลูกศรตรงนี้ครับคำว่าดาวน์โหลดนะกดหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วให้คุณมาที่คำว่า balance ตรงนี้ครับให้เลือกเป็นคำว่า good quality ครับ นะฮะสำหรับคำว่า Extreme Quality นะครับตัวนี้สำหรับสเปคคอมที่ไวๆนะครับแต่ผม ว่าตัวนี้ Good Quality นี่ถือว่าโอเคนะครับเหมาะสมเนาะ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามใต้คลิปได้นะครับ นะฮะเสร็จแล้วกด Start Video Reader เลยครับ1ครั้งครับแล้วก็รอ มันทำการ render แป๊บหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับจะช้าจะไวนะครับอยู่ที่คอมของตัวท่านเองด้วยนะครับนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มี อินโทรอีกมากมายเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของเว็บด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ นะฮะก็เข้าไปดูไปเลือกได้เลยครับ เป็นวิธีการทำอินโทรง่ายๆเนาะโดยไม่ต้องทำ ผ่านโปรแกรม Sony Vegas นะครับ แต่ข้อเสียของการทำจากเว็บนี้นะครับ คุณต้องไปแปลงอีกนะครับ เพื่อจะเอาลงโปรแกรม Sony Vegas ได้นะครับ เพื่อเอาไปทำเป็นอินโทรหน้าปกนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปไว้แล้วเนาะสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ให้สามารถเอาวิดีโอตัวนี้ไปลง Sony Vegas ได้นะครับ ก็เดี๋ยวดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ แต่วิธีการง่ายๆนะครับ เวลาก่อน render นะครับ ให้คุณนะครับสร้างโฟลเดอร์ไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหาไม่เจอนะครับ ก็ เวลาเราเซฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะถามว่าให้ไปไว้ตรงไหนนะครับ ให้เราเอาใส่ไว้ที่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะ ตอนนี้ก็ render ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเซฟนะครับ ผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะ เหลือ6วิแล้วครับ นี่ครับ มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดกับ return return คือย้อนกลับไปแก้ไขนะครับ ดาวน์โหลด your video ก็คือกดดาวน์โหลดนะครับให้คุณทำการกดที่ดาวน์โหลด your video ไปเลย ปั๊บ เสร็จแล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดครับ นี่ครับ มันก็จะมาเด้งขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ โอเค ตัวนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงหน้าดาวน์โหลดของเราครับ แล้วคลิกเข้าไป เปิดขยายหน่อยนะ กดที่ดาวน์โหลด นี่ครับ ของผมจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นคลิปที่จะลงตามหลังไปเนาะเดี๋ยวไปดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เป็นอย่างที่เราสร้างหรือเปล่านะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ <laughs> นะฮะสำหรับการ ทำอินโทรนะครับ มีอีกลูกเล่นอีกมากมายนะครับ เสร็จแล้วปิดหน้าต่างไปครับ อันนี้ก็ปิดกากบาทไปนะครับ เรากดออกเลยครับ นี่ครับ มีอีกมากมายนะครับ นี่ฮะ เข้ามาเล่นได้นะครับ เลือกได้นะครับ นี่ฮะ นารูโตะครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายครับ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้นะ หรือใครจะทำแบบอื่นก็ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดเข้าไป มีเยอะครับ มีเยอะเยอะมาก อันนี้ผมยังไม่เคยดู แต่ขอไม่เข้านะครับ กลัวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่ น่าจะไม่โดนนะครับ กดเข้าไปดูก็ได้ครับ follow เราเข้าไปดูซิเป็นยังไง อ๋อ มันเป็นเพลงสั้นๆนะครับ ก็ ไม่โอเคนะครับ อย่างนี้ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ มีตัวเลือกข้างในก็มีนะครับ <laughs> ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ฝันดีทุกท่านนะครับ ยังไงดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ในสถานการณ์โควิดนะครับ ยังไงก็เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ